สวัสดีค่ะพี่น้องโรงเรียนชาวอ่างศิลาพิทยาคมทุกคนนะคะทุกคนวันนี้นะคะมันจะพาทุกคนน่ะไปสอบถามพี่ๆม หกที่กำลังจะจบกันนะคะว่าพี่ๆเนี่ยต้องการที่อยากจะเรียนคณะอะไรกันบ้างค่ะทุกคน ไปเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนทุกคนเห็นด้านหลังไหมคะเราเจอเป้าหมายกลุ่มแรกของเราค่ะแก๊งบอยแบนด์ด้านหลังตามมาค่ะ
Run.
นี่นะคะพี่คนแรกของเราพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อมะตูมครับ
คณะที่พี่อยากอยากเรียนมากที่สุดอะคือคณะอะไรคะ
วิทยาศาสตร์การกีฬา
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเบคครับ
พี่คณะที่พี่อยากเรียนมากที่สุดอะคือคณะอะไรคะ
ไฟฟ้ากำลังครับ
สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะชื่อเดียค่ะคณะที่พี่อยากเรียนมากที่สุดคือคณะอะไรคะศึกษาศาสตร์ศึกษาศาสตร์
ตองค่ะมนุษยศาสตร์ค่ะ
พี่น้ำ
น้ำค่ะมนุษยศาสตร์
พี่ใจอยากเรียนคณะอะไรคะ
การแสดงครับ เดี๋ยวนั่งลงคุณไหม ไม่มีที่เรียนครับ ไม่มีที่เรียนครับ ไม่มีเหมือนกันครับ
อ๋อชื่อไหนค่ะ
คณะที่อยากเรียนอะไรคะ
อ๋อจบแล้วก็เรียนต่อสายอาชีพอะค่ะเรียนเทคโนชลบุรีค่ะ
นะคะพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเมย์ค่ะ
คณะที่พี่อยากเรียนมากที่สุดพี่อยากเรียนคณะอะไรคะ
อยากเรียนนิติศาสตร์
ทำไมพี่ถึงอยากเรียนนิติศาสตร์
พี่ชอบกฎหมาย
พี่ชอบกฎหมาย
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อปาล์มค่ะ
คณะที่พี่อยากเรียนค่ะ
คณะศึกษาศาสตร์เอกศึกษาพละศึกษาค่ะ
ค่ะพี่ชื่ออะไรคะ ชื่อกี้ค่ะ
พี่กี้อยากเรียนคณะอะไรคะ
คณะมนุษยศาสตร์
คุยค่ะอยู่อยู่มสองค่ะอยู่มสองไปแล้วค่ะ
ค่ะแล้วก็มาเจอพี่สองคนต่อไปนะคะเราจะมาถามพี่เขากันว่าพี่เขาอยากเรียนคณะอะไร
สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อเกดค่ะ
ชื่อแนนค่ะ
พี่เกดอยากเรียนคณะอะไรคะ
คณะนิติศาสตร์
แล้วพี่
คณะวิทยาศาสตร์ค่ะ ชื่อฟิล์มนะคะอยากเรียนคณะวิทยาศาสตร์ค่ะ
ชื่อบีค่ะอยากเรียนวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ ชื่อแพมค่ะอยากเรียนคณะวิทยาศาสตร์ค่ะ ชื่อแป้งอยากเรียนคณะเทคนิคการแพทย์ ชื่อฟ้าค่ะ คณะสารสนเทศค่ะ
ชื่อบอสครับ อยากเรียนแมคคาทรอนิกส์ครับ
ครับผมชื่อตูนครับ ก็จบม หก สนใจคณะนิเทศศาสตร์ครับ เพราะว่ามีความสนใจด้านเบื้องหลังการถ่ายทำพวก รายการทีวีหรือว่าพวกรายการข่าวต่างๆครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเดียค่ะ
พี่
ชื่อเอิญค่ะ
พวกพี่สองคนสนใจคณะไหนหรือว่าอยากเรียนสาขาไหนมากที่สุดคะ
คณะสาขา พยาบาลเวชกิจค่ะ
แล้วพี่
จะเป็นสาขาการจัดการธุรกิจอาหารค่ะ
ทำไมพวกพี่สองคนถึงอยากเรียนในคณะนี้คะ
ก็เพราะว่ามันเป็นสาขาที่พวกพี่สนใจอะค่ะมันเป็นแบบเกี่ยวกับความชอบอะไรพวกนี้อะค่ะ ที่ก็รู้สึกว่าเรียนที่นี่ก็จบมามีงานรองรับให้เราทำเลยก็ดี
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อนุ้ยค่ะ
คณะที่พี่อยากเรียนคือคณะอะไรคะ
อ่าเป็นคณะสัตวแพทย์ค่ะ
พี่อยากเรียนสาขานี้เพราะอะไรคะ
ที่อยากเรียนสาขานี้เพราะว่าเป็นมีอาชีพที่รองรับแล้วก็ได้เงินดีด้วย
ช่วงการสัมภาษณ์ที่สุดเรียว มันจะไม่มีอะไรเรียวไปกว่านี้แล้วค่ะ นี่คือตัวแทนของหกทับหนึ่งพี่คนแรกชื่ออะไรคะ
ฟิล์มค่ะ
ข้างหลังชื่ออะไรคะข้างหลังพี่น้ำหนึ่งค่ะพี่น้ำหนึ่ง
คณะที่สนใจคือสถาปัตย์ค่ะ
แล้วแต่แต่ว่า สนใจสนใจสถาปัตย์เหรอคะ
แต่ว่าติดวิทยาศาสตร์ค่ะ
สร้างบ้านด้วยพืชอะเนี่ย สร้างบ้านด้วยพืช
อ่าพี่ๆตรงนี้คือติดมหาลัยแล้วใช่ไหมคะ
ติดแล้วค่ะ
อ่าติดมอะไรอะคะคณะอะไรสาขาอะไร
มบูค่ะ
มบูหมดเลยค่ะ
คณะวิทย์ค่ะสาขาวาริชค่ะ
ตรงนี้วาริชใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วาริชค่ะ
ไม่คนนู้นอะคนนี้
คนนู้นค่ะวาริชค่ะ
มามาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ติดคณะวิทย์เหมือนกันค่ะมบู
อ่ะฮะ
แต่ติดสาขาพุทธาย
อยาก
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวขอค่ะ
แล้วก็คนที่อยากเรียนสถาปัตย์คนนั้นติดอะไรล่ะคะ
ติดคณะวิทยาศาสตร์ค่ะสาขาอะไรคะสาขาวาริชค่ะ วิทยาศาสตร์ทางทะเลค่ะสร้างบ้านให้ปลาเหรอคะ
แย่ สวัสดีค่ะหันหน้ามาค่ะพี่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 ชื่ออะไรอะคะ
ชื่อชื่อถุงแป้งค่ะ
ถุงแป้ง พี่ถุงแป้งค่ะพี่ถุงแป้งสนใจคณะอะไรอยู่คะ
รักคณะเลยค่ะ
ความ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 สนใจของพี่แป้งค่ะ
อ๋อเนี่ยเทคนิคการแพทย์ค่ะ
เทคนิคการแพทย์
ใช่แต่แบบนี้ต้องเป็นหมออย่างเดียว
โอ้
โอ้ my god
พี่พิมพ์คะ ที่บ้านมีแมวหรือยังคะ
มีแล้วค่ะตัวที
ค่ะ ขอบคุณขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะพี่บอส
สัมภาษณ์อีกแล้ว
มือของค่ะที่บ้านมีแม่บ้านยังคะ
เดี๋ยว
บอสคะที่บ้านที่บ้านมีนกหลายตัวไหม
ที่บ้านมีหมาหรือยังคะ
เป็นหมา
เดี๋ยวไปไหน
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเซฟครับ
คณะที่พี่สนใจคือคณะอะไรคะ
คณะ Mechatronics and Automation ครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเป็นเป็นหลักสูตรที่เพิ่งเปิดมาไม่ถึง สอง ปี แล้วก็มีมหาลัยที่เปิดหนักน้อย แล้วก็มีความสนใจในด้านนี้ครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะทุกคน และนี่ก็คือคณะหรือว่าสาขาส่วนหนึ่งนะคะ ที่แบมได้ไปสัมภาษณ์พี่ๆโรงเรียนอ่างศิลาพิทยาคมของระดับชั้นม .หก นะคะ ว่าพี่ๆเขาสนใจคณะไหนมากที่สุด แล้วก็เพื่อนๆหรือว่าพี่ๆน้องๆนะคะ ที่กำลังดูอยู่สนใจคณะไหนหรือว่าสาขาไหนก็ คอมเมนต์ลงมานะคะ สวัสดีค่ะ